จะซื้อ iPad Air 5 หรือว่ามี iPad Air 5 แล้วจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง และอุปกรณ์เสริมแบบไหนที่ใช้กับ iPad Air 5 ได้ วันนี้ AppleSheep มาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมลีฟจาก AppleSheep นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึง iPad ที่เป็น Talk of the Town มาก ๆ นะครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็พอถึงปีนี้ต้นปีนี้ก็มี generation ใหม่เกิดขึ้นมาก็คือ iPad Air 5 นั่นเอง ซึ่งในมือผมตอนนี้คือ iPad Air 4 ครับ อันนี้คือ 4 นะฮะ ยัง 5 ยังไม่ถึงมือนะครับ อันนี้คือ 4 ตัว Sky Blue ซึ่งตัว Blue จริงๆ ก็จากที่ดูในบางเครื่องมาจากต่างประเทศก็เห็นว่าค่อนข้างสีเข้มนะ ผมในความคิดเห็นผมเนาะมันค่อนข้างดูสวยขึ้นนะครับ ที่จะบอกก็คือว่า ทุกอย่างที่ใช้กับ iPad Air 4 ได้ สามารถนำมาใช้กับ iPad Air 5 ได้ทั้งหมดเลยครับ ทดลองมาแล้วเรียบร้อยนะครับกับ ลูกค้าที่ pre-order ทันในวันแรกแล้วก็ได้รับเครื่องนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ซึ่งของ AppleSheep เองไม่ได้มีเครื่องมาณวันนี้นะครับ แต่ได้ทดสอบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งจากการทดสอบใช้ด้วยกันได้ทุกอย่างฟิล์มปากกาเคสทุกอย่างใช้เหมือนกันได้หมดเลยนะครับ Auto Wake Sleep ทุกอย่างมีเหมือนกันครับ อาจจะต้องดูไปที่ setting ของตัวเครื่องอีกทีในรูปแบบของบลูทูธต่างๆนานาเพราะบางทีบางเครื่องอาจจะมี setting ที่อาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะใช้กับบางอุปกรณ์เสริมกับ setting บางอย่างไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องแล้วแต่อุปกรณ์เสริมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ของชิปเองใช้ได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับ ทีนี้มี iPad Air 5 มาแล้ว จะต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ มันจะขึ้นชื่อเรื่องตรงนี้ครับ ก็คือเรื่องความบางและมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวของมันนะครับ ซึ่งความบางตรงนี้มีข้อเสียอย่างครับที่ทุกคนรู้กัน คือมันงอได้ครับ คือถ้าผมพยายามจะงอตรงนี้มันก็สามารถที่จะงอได้ไม่ยากเลยครับ แค่เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าผมออกแรงแบบเต็มข้อนะ มันหักมันงอได้เลยนะครับ ซึ่งเรื่องของ iPad งอที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นประเด็นมาเกือบเกือบ4 ปีแล้ว และที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นคือทาง Apple ไม่รับเคลมครับ เขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาว่างอต้องเท่านี้เท่านั้น เกิดจากอันนี้อันนี้เขาถึงจะรับเคลม แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอาการงอที่เกิดจากการใช้งานทั่วไป แบบที่มันไม่เห็นได้ชัด แต่มันเห็นอะแต่มันคือมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเอาแบบนี้ดีกว่า พออาการงอที่มันไม่มีผลต่อการใช้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือทาง Apple ไม่รับเคลมทาง iCare ไม่รับเคลมเราก็ต้องใช้มันไป ซึ่งจากการใช้งานของผม การที่มีอาการเครื่องงอนะครับ แม้ว่าจะเป็นเล็กน้อยก็ตาม ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานเลยครับ มันงอแล้วงอประมาณหนึ่งด้วยซ้ำไม่มีผลต่อการใช้งาน งอถึงขั้นบางทีงอกลับมาเหมือนเดิม ก็ไม่มีผลต่อการใช้งาน ไม่มีอะไรเลยครับ แต่มันมีผลต่อจิตใจครับ เพราะว่าจิตใจเราซื้อของมา 20,000 25,000 30,000 40,000เนี่ย มันก็ไม่อยากให้อุปกรณ์แบบนี้มันเกิดอาการงอขึ้น มาถึงอุปกรณ์เสริมกันครับ อย่างที่บอกไปว่าอุปกรณ์เสริมที่สำคัญที่สุดสำหรับตัว iPad เนี่ยนะครับก็มี 2 อย่างคือเคสกับฟิล์มครับ ขอเริ่มที่เคสก่อนแล้วกันนะครับ เคสประมาณ 90-95% ในตลาดนะครับ จะเป็นเคสที่ compatible กับ iPad Air และ iPad Pro นะครับ แปลว่า iPad Air ตัวเนี้ยกับ iPad Pro M1 นะครับ มีขนาดทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะครับ ต่างกันแค่เรื่องของ Touch ID ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่างเรื่องของตัวกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่างสุดท้ายคือตรงขนาดขอบหน้าจอนะครับตรงนี้ แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นได้ชัดเท่าไหร่ มันต่างแค่ 0.1 นิ้วเท่านั้นนะครับ หลักๆคือ Touch ID นะครับ แล้วก็หลักๆคือกล้องด้านหลังนะครับ พอเป็นแบบนี้เสร็จคนที่ใช้เครื่อง iPad Air 5 หรือว่า iPad Air 4 เนี่ยจะต้องเสียสละอะไรเพื่อใช้เคสที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับ ซึ่งเคสส่วนใหญ่ที่เขาจะทำขึ้นมานะครับ คือเอาให้เราใส่แบบนี้ครับ อันนี้คือเคสของ AppleSheep นะครับ รุ่น Tiger สำหรับ iPad Pro นะครับ ตัว 11 นิ้วนะครับ ย้ำนะครับคือ iPad Pro ถ้าเราใส่ iPad Air เข้าไปใส่ได้ทุกอย่างปกติเลยครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกติซึ่งเกิดขึ้นกับเคสหลายยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้สำหรับ iPad Air 5 นะครับเขาบอกว่าคือ Air 5 เลย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะเป็นรูแหว่งแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ iPad เราตรงเนี้ยมันไม่ได้รับการปกป้องนะครับ แล้วก็เขาก็มีคัตเอาท์ตัวรูด้านบนมา ซึ่งอันเนี้ยก็ดีสำหรับเจ้า iPad Air แต่คนที่ใช้ iPad Pro ก็ต้องมีรูด้านบนมา ทั้งที่เขาไม่จำเป็นจะต้องมีรูเขามีปุ่มซิลิโคนที่ปิดของเขาได้อย่างมิดชิดจะดีมากกว่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องเสียสละมากับเคส 95% ตลาด แต่กับ AppleSheep ไม่ใช่ครับ เคส Sheep เราไม่ต้องเสียสละตัวนี้ครับ เพราะว่าเคส Sheep ออกแบบมาเพื่อสำหรับ iPad Air 4 และ Air 5 โดยเฉพาะครับ โดยเฉพาะคือไงนะครับ โดยเฉพาะก็คือว่าเคส Sheep พอเราใส่เข้าไปนะครับ ในมือผมคือ Origami นะครับ Origami สีดำ สิ่งที่เห็นคือดีไซน์นะครับ มัน perfect fit กับเจ้า iPad Air 4 และ iPad Air 5 แบบพอดีเดะตัวกล้อง Cut Out ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ ด้านบนมี Cut Out ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับเป็นดีไซน์ที่เกิดมาเพื่อเจ้า iPad Air 4 และ Air 5 โดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นเคสของ Sheep นะครับไม่ว่าจะเป็น Origami แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น People นะครับ หรือว่าจะเป็น Titan นะครับ สามารถรองรับ iPad Air 4 และ Air 5 แบบ Perfect Fit ทั้งหมดนะครับ ที่พูดถึงตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าเน้นเคสกันงอใช่ไหมครับ เคสกันงอผมจะบอกว่าสิ่งที่ AppleSheep อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ที่สุดนะครับ มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ People Case อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้เนาะนะครับ People Case จะมีเรื่องแกนตรงนี้นะครับ แกนตรงนี้ช่วยเรื่องกันงอได้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครต้องการการกันงอและการกระแทกแบบขั้นสุดที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ จะแนะนำไปที่ Titan ครับ Titan Case นะครับ เป็นเคสแบบใสนะครับ ซึ่งเคสแบบใสนี้เป็นเคสแบบ military standard เลยครับ military standard คือกันงอแบบสุดยอดนะครับ แล้วก็กันกระแทกได้ด้วยนะครับ เพิ่มฟังก์ชันการกระแทกแบบตกมาจาก 3 เมตรนะครับ ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเจ้า Titan ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าต้องการการปกป้องขั้นสุดยอดนะครับ ไปที่ Titan ครับ มีทั้ง Origami และ Trifold ถ้าการต้องการกันงอแบบดีๆเลยนะครับ การกระแทกประมาณหนึ่งนะครับ ผมไปที่ People Case เลยนะครับ รองรับปลอกปากกาด้วย ฟังก์ชันการพับต่างๆ ครบที่สุดในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าต้องการเคสที่ perfect fit ไม่มีการเพิ่มความหนา ไม่มีการเพิ่มอะไรทั้งสิ้น ออกแบบมาในดีไซน์ที่ Apple ตั้งใจให้คนใช้ iPad แบบไหนมาใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็จะไปที่ Origami Trifold เลยครับ ฟิตจะค่อนข้าง perfect กับเจ้า iPad มากๆนะครับ ไม่เพิ่มน้ำหนัก ไม่เพิ่มความหนาให้มันเกินเลยไปเลยทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงมีรางปากกา แปะชาร์จได้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ การดีไซน์ต่างๆ ก็ออกแบบมาเพื่อเอื้ออำนวยต่อ คนใช้ iPad Air 4 Air 5 แน่นอนนะครับ นอกจากเคสแล้วเราก็จะมีในส่วนของฟิล์มด้วยนะครับ ฟิล์มเนี่ย compatible ทั้ง Air 4 Air 5 และ Pro นะครับ เพราะหน้าจอมันเป็นเฟรมเดียวกันเลย ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็น perfect fit เช่นเดียวกันนะครับ ฟิล์มมีทั้งแบบกระดาษ กระจกกระดาษ กระจกใส กระจกด้าน Blue Light Cut Privacy มีเยอะไปหมด ไปเลือกได้ครับ ปากกาทางเลือกถ้ามองว่า 4,000 กว่าบาทสำหรับ Apple แพงไป 990 บาท ซื้อที่ AppleSheep สบายใจแน่นอนนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีใช้ได้ดี และมีประกันให้ด้วยนะครับ ซื้อที่ไหนก็ไม่สบายใจเท่าซื้อที่ AppleSheep แล้วนะครับ รวมถึงตัวคีย์บอร์ดหรือว่าเคสคีย์บอร์ดแบบต่างๆนานาก็มีให้เลือกมากมายไปที่เว็บไซต์ที่ AppleSheep ได้เลยนะครับ หรือว่าถามแอดมินเราก็ได้ อยากรู้อะไรเพิ่ม คอมเมนต์กันได้ครับ พร้อมตอบเสมอ เจอกันใหม่คลิปหน้าจาก AppleSheep ครับ